สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ทะเบียนรถพระที่นั่งวันพืชมงคล ทะเบียนรถพระที่นั่งวันพืชมงคล 2565 เมื่อเวลา 18:05 น.ของวันที่ 15 พฤษภาคม 2565 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่ง ที่มีป้ายหมายเลขทะเบียน ลยล 904 ซึ่งเป็นหมายเลขทะเบียนรถพระที่นั่ง มาพร้อมกับรถนำขบวนสีขาวที่มีป้ายหมายเลขทะเบียน 9429 พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม พระบรมมหาราชวัง ในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วิสาขบูชาพุทธศักราช 2565 ซึ่งพลอากาศโทภักดีแสงชูโต รักษาราชการผู้อำนวยการกองพระราชพิธีทูลเกล้าถวายเทียนและทรงจุดไฟจากโคมไฟฟ้า และพระราชทานเพื่อเชิญไปถวายเจ้าอาวาสจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยตามพระอารามหลวงที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมทรงศีล เจ้าพนักงานกรมการศาสนาอาราธนาศีล พระธรรมวชิรบัณฑิต ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนาจนจบ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงหลั่งทักษิโณทก พระธรรมวชิรบัณฑิตถวายอนุโมทนาบนธรรมาสน์ และลงมายังที่อาสน์สงฆ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จไปทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมบูชากันเทศแด่พระราชาคณะที่ถวายเทศและทรงประเคนสบงถวายพระสงฆ์สี่รูปและสวดรับอนุโมทนา และพระสงฆ์ถวายอดิเรก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงกราบที่เครื่องนมัสการทรงรับการถวายความเคารพของผู้ที่มาเฝ้ารอรับเสด็จออกจากพระอุโบสถ เสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต ขอขอบคุณข่าวจากสยามนิวส์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ